สวัสดีครับอยู่ผมเรเซอร์เบนนะครับในวันนี้ครับก็อยู่กันเช่นเคยกับ StepGuru นะครับมาดูว่าวันนี้ครับเรเซอร์เบนจะดีดนิ้วและก็ here we go กันทีมไหนนะครับผมก็วันนี้เนี่ยจะคัดกันมาเน้นๆ 1 คู่เช่นเคยนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยเลือกมาเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับรอบเป็นสุดท้ายเป็นนัดที่ 2 แล้วนะครับวันนี้เนี่ยก็จะยกมาเป็นคู่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลครับเจอกับเบนฟิก้าจากโปรตุเกสนะครับเกมแรกเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลชนะมาได้ครับ3-1 บุกไปที่โปรตุเกสมาได้ครับต้องบอกโหฟอร์มโหดร้อนแรงมากๆครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยเกมในลีกล่าสุดนะครับพวกเขาเนี่ยก็สามารถบุกไปเสมอกับแมนซิตี้ได้2-2 สุดมันโคตรๆเลยทีเดียวนะครับโหต้องบอกว่าลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้ฟอร์มโหดแล้วก็มีลุ้นทุกถ้วยเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ FA ครับก็จะเตะในช่วงของสุดสัปดาห์นี้แชมเปี้ยนส์ลีกก็มีโอกาสจะเข้ารอบต่อไปเพราะยิงไว้เยอะ เกมนี้ครับก็คาดว่าน่าจะเป็นการ rotation บางตำแหน่งเพราะว่าได้เล่นในบ้านคือไม่อยากที่จะใช้นักเตะแบบกรำศึกหนักบ้างแนวรับเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างครับโกนาเต้อาจจะได้ลงอีกหนึ่งเกมเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยก็ทำประตูได้ถึงแม้ว่าจะพลาดแล้วก็เป็นดาวินนูเนสเนี่ยยิงเข้าไปแต่คาดว่าเกมนี้น่าจะได้ลงอีกหนึ่งนัดนะครับแล้วก็เป็นการให้โอกาสพวกคอสตาซิมิกาสบ้างเป็นพวกโอกาสโชต้าเป็นโอกาสของลุยดิอาสอะไรแบบนี้บ้างผมเลยเชื่อว่าเกมนี้หงแดงลิเวอร์พูลครับ มาแน่นอนครับวันนี้ลิเวอร์พูลชนะ
สวัสดีครับ สวัสดีชาว StepGuru ทุกท่านด้วยนะครับเอาละครับโค้ชทีเด็ดประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างแมนซิตี้ไปได้เลยนะครับวันนี้จะมีโปรแกรมบุกไปเยือนทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดที่ว่านตาเมโตรโปลิตาโนนะครับซึ่งเกมคู่นี้นะครับเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วก็เป็นเลกที่2นะครับหลังจากเลกแรกเจอมาสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็เป็นทางทีมอย่างแมนซิตี้ที่เปิดบ้านเอาชนะไปก่อน 1-0 นะครับแน่นอนนะครับในการชนะ 1-0 นะครับวันนี้ทำให้ทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดต้องมาบุกเข้าใส่แมนซิตี้ซึ่งพวกเขาไม่ชอบเล่นบอลเกมรุกอยู่แล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้นะครับก็เชื่อว่าน่าจะเข้าทางทีมอย่างแมนซิตี้นะครับแล้วก็เกมแรกที่เจอกันทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดก็ไม่มีโอกาสยิงทีมอย่างแมนซิตี้ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับปีนี้ทีมอย่างแมนซิตี้แรงจูงใจพวกเขามีเต็มเปี่ยมเลยนะครับในการจะสามารถคว้าแชมป์ให้ได้สักครั้งหนึ่งนะครับหลังจากปีก่อนเข้าชิงแต่ไปพลาดท่าแพ้กับเชลซีดังนั้นปีนี้ผมเชื่อว่าด้วยมาตรฐานของแมนซิตี้พวกเขาดีพอนะครับที่จะสามารถก้าวไปเป็นแชมป์ในรายการนี้ได้ดังนั้นเกมนี้บุกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดที่ว่านตาเชื่อจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่พวกเขาน่าจะบุกไปชนะทางแอตเลติโกมาดริดได้นะครับคู่นี้เชียร์แมนซิตี้ไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ StepGuru ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ